โคตรใหญ่ไม่เคยเห็น Strawberry ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนในชีวิต
Ajumma.
กราบ
พี่ว่าน่ารักของเขา
แกสั่งให้ฉันมาทำอย่างนี้ฉันบอกฉันจะไปเปิดเฉยๆให้ฉันโผล่มาทำไม
ทุกคนวันนี้นะคะเราจะมารีวิว Strawberry ยักษ์จากญี่ปุ่นค่ะทุกคนบอกเลยนะคะว่าญี่ปุ่นอ่ะเป็นแหล่งผลิต Strawberry ที่โคตรใหญ่แล้วทุกคนมาดูกันนะคะว่า Strawberry ของเรานั้นจะใหญ่ขนาดไหนเชื่อว่าในประเทศไทยนะคะหาใหญ่ขนาดนี้ไม่ได้หรอก
หมายถึง Strawberry เหรอ
ใช่ ทุกคนและนี่นะคะคือ Strawberry จัมโบ้ทั้งหมดเลยค่ะที่เราได้มาจากญี่ปุ่นทุกคนคือลูกมันใหญ่มากๆเลยนะคะดูดิให้ดูลูกนี้ลูกนี้โคตรใหญ่
มันไม่ได้บวมแบบว่าโดนผึ้งต่อยใช่ปะ
ทุกคนดู Strawberry ลูกนี้ดิ โอ้ ใหญ่มากมันเหมือน
มัน
Strawberry แบบสักประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8ประมาณ8ลูกในอันเดียวอ่ะ
6 เม็ดอะ เขาเอามาเชื่อมกันหรือเปล่าจริงๆแล้ว
ใหญ่จัดทุกคนเป็น Strawberry แบบจัมโบ้จัมโบ้ของญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยมาเริ่มกันทีละอันเลยดีกว่าค่ะทุกคนว่าใหญ่และจะอร่อยหรือเปล่า บอกเลยนะคะว่าเราจะเรียงจากใหญ่ไปใหญ่โคตรโคตรเริ่มจากอันแรกเลยก็คืออันนี้เลยค่ะทุกคน Strawberry นะคะจากเมืองยูเบนิหรือสายพันธุ์นะ อ๋อสายพันธุ์ยูเบนิมาจากเมืองคุมาโมโตะนะคะทุกคน
เมืองเนี่ยเด็กน่าจะเก่งเยอะ
ทำไมอะ
เพราะเขาเรียนพิเศษ
ฮะ
คุมอง
เกิดรุ่นไหน
สถาบันกวดวิชามั้ง
โอ้ยไม่รู้หรอกเกิดไม่ทัน
แกเหมือนกับเคยเรียนคุมองมาก่อน
Strawberry อันนี้นะคะทุกคนคิดค้นรสชาติมากว่า10 ปีเขาบอกเป็น Strawberry ที่ทรงสวยแล้วก็สมส่วนมากๆเลยทุกคนอ่ะให้ดู
สมเสร็จ
สมส่วนโมอันนี้คือทรงสวยแล้วใช่ไหมอ่ะ อ่ะอย่างนี้
ทำไมมันถึงทรงสวยนี่ก็จะเบี้ยวอยู่เลยที่แก
นั่นน่ะนี่แล้วเขาก็บอกว่ารสชาติเนี่ยคิดค้นมากว่า10 ปีทุกคนอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงคะรสชาติมันจะดีขนาดไหน
คิดค้นมา10 ปีเหรอมันไม่ได้เกิดตามธรรมชาติเหรอ
ไม่ Strawberry อ่ะทางญี่ปุ่นอ่ะเขาจะแบบคิดค้นสายพันธุ์เอามามิ่งกันเพื่อให้ได้สายพันธุ์ที่ดีที่สุดนะทุกคนถ้าทุกคนสังเกตนะคะที่ญี่ปุ่นอ่ะจะปลูก Strawberry อ่ะไม่ได้ปลูก outdoor นะจะปลูกในโรงเพาะค่ะทุกคนเพราะว่าเขาเนี่ยใส่ใจเรื่องคุณภาพมากๆเลยทุกคนอยากให้ Strawberry ออกมาที่แบบแข็งแรงแล้วก็ดีที่สุดอร่อยที่สุดนะคะทุกคน
เมื่อกี้นะทุกคนเราไปล้างมาเราเจอลูกเน่าๆเยอะมาก ขอพูดเลยนะซื้อมาจากที่ไหน
ไม่ต้องรอพี่
โอเค
อันนี้นะคะทุกคนราคา 499 บาทนะคะ
499อ่ะแล้วมีลูกเน่าลูกขึ้นลาด้วย
โหดอยู่นะทุกคน ใช่แต่ทิ้งไปแล้วนะคะทุกคนก็ประมาณนี้เนาะลูกที่ได้
ฮะ
ทุกคนมันดีอ่ะมันอมเปรี้ยวอมหวานมันชื่นใจมากๆเลยอ่ะ
ได้แต่ว่าออกเปรี้ยวเยอะกว่าแต่ว่า texture มันอ่ะมันนุ่มมากมันเป็นแบบนิ่มๆไม่แข็งอ่ะ
ถ้าไม่ใช่ Strawberry ญี่ปุ่นอ่ะทุกคนเนื้อสัมผัสของมันอ่ะจะค่อนข้างแน่นนะคะแต่เนี้ยจะเป็นเนื้อสัมผัสแบบฟองๆหน่อย
เหมือนฟองน้ำเนี่ยมันแบบดูวุบเข้าไปได้
ใช่
เขาได้บางอันจืดว่ะ บางลูกมันจืดอ่ะ เข้าใจง่ายแต่ง่าย
ไม่จืดแต่ยังไงก็ติดเปรี้ยวอยู่ดีอ่ะอันเนี้ยมาลองเอาต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน
โอ้นี่น่ากินว่ะ
เนาะ
มันเหมือน feeling มันรู้สึกแบบ999
แพงมาก
คือแค่ดูอะรู้สึกเหมือนเป็น Strawberry แบบว่าจุ่มนมข้นมาแล้ว
อันนี้นะคะทุกคนเป็น Strawberry จากเมืองอาวายุกิ นี่จะเป็นอย่างนี้เลยสีชมพูนะคะ Strawberry ของญี่ปุ่นมันจะมีสีขาวสีแดงแล้วก็เนี่ยสีชมพูนะทุกคนซึ่งสีชมพูหายากมาก
คือกลิ่นมันแรงมากกลิ่นเหมือนลูกอมเลยอะกลิ่นเหมือนอมยิ้มอะ
ว่าแล้วพี่กลิ่นมันโชยๆอ่ะ
เฮ้ยหอมจริง
เมื่อกี้กูตด
โอ้โห
เฮ้ยมันกลิ่นหอมเหมือนลูกอมเลยอะ
จบแล้วพี่กำลังจะชมว่าหอมเลยอ่ะ
แค่ขาดจนทุกอย่างไม่ได้ขอข้อมูลหน่อย
สาเหตุที่มันเป็นสีชมพูสีอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนที่เขาปลูกเขาจำกัดแสงไม่ให้แสงมันได้รับแสงเยอะอะพี่มันทำให้เม็ดสีแดงของมันอะไม่ทำงานทำงานผิดปกติ
อ๋อคือให้แสงแดดอะส่องไปที่มันน้อยๆมันก็เหมือนเม็ดสีเมลานินคนอะทุกคนเวลาโดนแดดมากๆก็จะดำแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราโดนแดดน้อยอะเราก็ยังขาวเพราะว่าเราไม่ได้โดนแดดเม็ดสีเมลานินมันก็จะไม่เกิดขึ้นค่ะทุกคนก็เหมือนกับ
ใช่ค่ะ
Strawberry นะคะเขาจำกัดแสงนะคะเนี่ยก็เลยได้สีนี้มาเว้ยเดี๋ยวว่าน่าจะเป็นที่พันธุ์มันด้วยนะทุกคนพันธุ์มันน่าจะรับแสงได้ไม่เหมือนพันธุ์อื่น โอ้โห หวานมาก
หวานมากๆหวานมาก
น้ำอ่ะทุกคนฉ่ำมากเลยทุกคนเรื่องสัมผัสของมันนะคะค่อนข้างที่จะนิ่ม
นุ่มเลย
สังเกตเวลากินเข้าไปอ่ะมันจะไม่กรอบนอกมันจะนิ่มทั้งข้างนอกแล้วข้างในเลยค่ะทุกคนส่วนเนื้อข้างในจะเป็นอย่างเงี้ยคือฉ่ำจริงทุกคนน้ำข้างในนี่คือแฉะๆเลยอ่ะ ทุกคนอันต่อไปนะคะคือ Strawberry จากเมืองกาโอริโนะนี่จะเป็นอย่างนี้เลยทุกคนโคตรใหญ่เนี่ยให้ดูอันใหญ่สุดนะคะ ใหญ่ปะ ใหญ่มากจริงเหมือนแบบต่อกันเยอะๆอ่ะทุกคน Strawberry คือแน่นมาก
ใหญ่มาก
แต่มันเหมือน เท้าอะไรสักอย่างเลยเนาะ
เหมือนตีนเป็ด
พี่ลองดูเท้าพี่ดิ
เหมือนว่า จริงเป็นสายพันธุ์ที่เขาบอกว่าพัฒนามาเพื่อต้านโรคร้ายของ Strawberry ค่ะ Strawberry เนี่ยมีโรคร้ายเหมือนกันนะคะชื่อว่า
โควิด -19
แอนแทรคโน
แอนแทรคโนสค่ะเป็นโรคทำให้ Strawberry นะคะเน่า Strawberry เนี่ยมันปลูกยากมากๆเลยทุกคนบางลูกเนี่ยปลูกมาแล้วเน่าเลยแต่ว่าสายพันธุ์เนี้ยเขาพัฒนามาเพื่อทำให้ Strawberry ที่ปลูกมามันจะไม่เน่านะทุกคนจะไม่เกิดโรคร้ายโรคนั้นขึ้นมาค่ะใช่
เป็ดกินหัว
ทำไมอะล่ะ
เฮ้ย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 อะไรกันคะ
มันจะมาแย่ง Strawberry ให้กินเอา Strawberry ที่แบบว่าเฮ้ยคิดว่าสายพันธุ์มาดีเนี่ยมารวมกันค่ะแล้วก็เกิดมาเป็น Strawberry สายพันธุ์นี้นะคะที่ชื่อว่าสายพันธุ์โคริโนะนั่นเอง
หอมข้างในโคตรหอมเลยเนี่ยข้างนอกไม่ค่อยมีกลิ่นนะแต่ว่ากัดปุ๊บแบบข้างในมันหอมหวานมากมันหอมแบบหอม
ข้างนอกไม่มีกลิ่นแต่ว่าพอมันอยู่ในปากรสชาติมันอบอวลอยู่ไปหมดเลยอะทุกคนรสชาติหอมๆอะนี่ข้างในเป็นนี้ค่ะน้ำฉ่ำเหมือนกัน เต็มคำอ่ะ กอยไมโนริ
อ่านว่ากอยจริงเหรอ
กอย
โกอีมิโนริ
โกอี
มาสกอยใช่
ก็เหมือนกอยไง ใช่นมไข่มุกอะ โคอิเตะอันนี้คือใหญ่มากเลยที่เขาเห็นอะเขาบอกเป็นการพัฒนาทำให้ Strawberry นะใหญ่มากๆเลยนะคะเป็นแบบจัมโบ้เลยโคตรใหญ่ไม่เคยเห็น Strawberry ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนในชีวิตใหญ่มากเหมือน Strawberry แบบรวมกันประมาณ10กว่าลูกเขาบอกว่าสายพันธุ์นี้นะคะทุกคนพัฒนาเพื่อทำให้ข้างนอกอะค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะทุกคนเหมาะกับการส่งออกมันจะไม่ช้ำเนี่ยมันจะแข็งเลย
Strawberry อะ
แกลองเคาะดู
ขอ Strawberry
ให้ดูอีกครั้ง
เสียงอะไร
น้ำย่อยเลยน้ำย่อย
โอ้กรอบ
ข้างนอกกรอบข้างในนุ่มมากข้างในมันแบบฟองฟอง fluffy fluffy เลยทุกคน
ข้างในมันดูแบบเป็นสีครีมครีมนะมันแบบไม่ได้ขาวมันหนืดเพราะว่ามันสีมันออกครีมครีม
คือน้ำเยอะมากฉ่ำสุดๆ
โหหวานดี หวานมากเลยยิ่งกัดลงลึกๆข้างในยิ่งหวานอ่ะ
แต่ชอบลองความกรอบนอกนุ่มในของน้องอะแล้วมันเป็นความนุ่มที่มันแบบว่าไม่ใช่นุ่มเละๆอะเป็นนุ่มแบบฟองๆอะแบบ ฟึบฟึบ
รู้สึกว่ามันเนื้อแน่นมากเนี่ยข้างในมันแน่นมาก
พี่รู้ไหมว่าการค้นพบครั้งแรกของ Strawberry เนี่ยเกิดที่ประเทศไหนให้พี่ทายก่อน
มันดังที่ญี่ปุ่นมากๆเลยอะแต่รู้มาว่าจริงๆแล้วมันมาจากยุโรปทุกคนมันไม่ได้มาจากญี่ปุ่น
การค้นพบครั้งแรกของเขาเนี่ยพบในภาพวาดของพระเยซู
ฮะ
งงไหมพี่ว่าเกี่ยวกันได้ยังไง
ภาพไหนอะ
เป็นภาพของพระบิดาโจเซฟค่ะที่เขาถือถาด Strawberry อยู่ถ้าไม่สังเกตอะคนก็จะไม่ได้โฟกัสผลไม้ในถาดคืออะไรแต่ผลไม้ในถาดนั้นก็คือ Strawberry แล้วก็อีกภาพก็คือภาพวาดของพระแม่มารีก็คือมีนางฟ้าเหมือนกันที่ถือถาด Strawberry อยู่มันก็จะอยู่ในช่วงศตวรรษที่ประมาณที่10 ถึง 15ที่เป็นการค้นพบครั้งแรกที่รู้ว่ามี Strawberry อยู่บนโลกใบนี้
ทุกคนที่คนสมัยก่อนนะคะวาดรูป Strawberry อยู่ในภาพของพระเยซูน่ะเพราะว่า Strawberry นะคะมันเป็นตัวแทนของ goodness แล้วก็ purity ค่ะทุกคนความบริสุทธิ์และความดีนะคะ Strawberry ในสมัยนั้นนะคะ ถูกเป็นสัญลักษณ์ในการแทนความ Virgin Mary ก็คือความ Virgin ของพระแม่มารีนะคะทุกคนเขาก็เลยได้วาดรูป
ใช่ใช่ไหม
Strawberry เข้าไป
ใช่เปล่าวะ
ขนาดบอกอ่ะ
ไม่รู้ก็แปลตามตัวเขาอะ
ก็เป็นลำตัวเลยทุกคน Strawberry once a symbol of Virgin Mary แล้วเขาก็ยังบอกต่อทุกคนว่านักจิตรกรมากมายเนี่ยใช้ Strawberry ในการเป็นส่วนหนึ่งของ picture นะคะของพระเยซูด้วย
หนูมีคำถามอีกคำถามหนึ่งสตรอเบอรี่เป็นผลไม้หรือเป็นผักให้ตอบคนละอัน
มีคำถาม
เป็นผัก
เป็นผัก
เฮ้ยรู้ได้ไง
ก็มึงถาม
หาข้อมูลมาเมื่อวาน
ไม่ก็มันถามเนี่ยมันต้องตอบเป็นผัก
เขาบอกว่าเพราะ Strawberry นะคะเป็นพืชฤดูเดียวนะคะผลของน้องจึงถูกนะว่าเป็นผักที่เกิดมาครั้งเดียวแล้วต้องปลูกใหม่เหมือนถ้าเป็นผลไม้ส้มเงี้ยถ้าสมมติว่าเราเก็บมันมามันก็สามารถขึ้นส้มได้อีกโดยที่เราไม่ต้องไปปลูกต้นส้มใหม่แต่ Strawberry นะคะพอปลูกออกมาแล้วเด็ดไปแล้วก็ต้องปลูกใหม่เลยเขาก็เลยจัดถือว่าเป็น ผักค่ะ
กินต่อแล้วแหละ
อันนี้นะคะคือ Strawberry เฮ้ย รูปทรงมันแปลกๆรูปทรงมันดูมีความ layer มีชั้นมีรอยยับอะแต่มันคล้ายๆกับพริกหยวกเลยนะคะทุกคนรูปทรงมันอะดูดิมันมีความยับยับอะ
อันนี้เป็นส ตรอเบอรี่ของเมืองอามาโอ
อามาโอโออานะคะทุกคนเขาใช้แทนคำว่าหวานค่ะมะเนี่ยแปลว่ากลมนะคะทุกคนโอแปลว่าใหญ่แล้วก็อูเนี่ยแปลว่าอูไมที่แปลว่าอร่อยนะคะก็เลยเป็นหวานกลมใหญ่อร่อยค่ะทุกคนครบจบในอันเดียวเลย Strawberry จากพันนี้
มันจะขนาดนั้นเลยเหรอ
นั่นน่ะดิ เฮ้ยมัน
เจ้มจนมาก
เข้มข้นสุดๆอ่ะมันไม่เหมือนอันอื่นเลยอ่ะ
อันอื่นยังมีรสชาติจืดๆผสมอันนี้คือแบบไม่มีเลยหวาน
เขาบอกว่าเป็น Strawberry ที่ให้ความเปรี้ยวน้อยมากแทบจะไม่มีเลยนะทุกคนพันเนี้ยข้างนอกนะคะจะกรอบแต่กรอบไม่มากนะทุกคนข้างในเนี่ยก็จะเป็นแบบฟองๆนะทุกคนแล้วก็น้ำฉ่ำมาก
โคตรหวาน อร่อย
อันนี้นะคะเราซื้อมากล่องละ700นะคะทุกคนดีเนาะอันเนี้ย
อันนี้ไม่กลิ่นเหมือนแบบน้องใช่ไหมเหมือนกลิ่นพาย Strawberry เลย
เฮ้ยหาเร็ว
จริง กลิ่นเข้ม
แต่มันเป็นฟองจริงๆนะทุกคนมันมีความแบบความเบาๆพองๆตอนกัดเข้าไปอ่ะดูดิมันเป็นแบบว่าแบบเป็นฟองๆไปหมดเลย fluffy ไปหมดเลยนะคะทุกคน
ไม่ใช่น้ำลายแกใช่ไหมให้ฟอง
ไม่ใช่ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนกับ Strawberry ยักษ์ที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะคะทุกคนสำหรับเขาเนี่ยเขาชอบอามาโอะอุสุดเลยค่ะทุกคนเขาว่ามันดีนะคะรสชาติในต่างจากอันอื่นเลยมันความเข้มฉ่ำน้ำแบบ กระจายอยู่ในปากเลยอะทุกคน
ส่วนสำหรับฉันนะฉันก็ชอบเอาอีก
อะไรนะ
ฉ่ำน้ำกระจายแน่นอน
เอาอีนี้
ชอบอันนี้ดิ
เข้มข้นมากทุกคนต้องมาลองอันนี้เลยมันต่างจาก Strawberry ที่เคยกินมา ทั้งชีวิตถ้าใครอยากกิน Strawberry ลูกใหญ่ๆคุณภาพดีอย่างนี้นะคะต้องยกให้ญี่ปุ่นจริงๆทุกคนถึงเขาจะไม่ใช่แบบต้นตำรับของการปลูก Strawberry นะคะทุกคนแต่เขาเอามาพัฒนาต่อทุกคนจนแบบว่าได้ Strawberry ที่คุณภาพดีใหญ่แน่นฉ่ำหวานนะคะทุกคนต้องยอมให้เขาจริงๆแล้วก็เทรนการกิน Strawberry กับนมข้นนะคะก็มาจากญี่ปุ่นเนี่ยแหละค่ะคนสมัยก่อนของญี่ปุ่นอ่ะเขาไม่ได้นิยมกิน Strawberry สดนะทุกคนเขานิยมเอา Strawberry เนี่ยไปทำขนมไปทำอะไรอย่างเงี้ยจนต่อมานะคะเขาพัฒนา Strawberry มีคุณภาพดีจัดๆอ่ะถึงเขาจะกินสดได้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะและคลิปหน้าเนี่ยอยากให้เรามาทำอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะทุกคนเพราะว่าวันนี้เราจัด Strawberry นำเข้ามาเนี่ยก็หมดไปประมาณ 5,000 เจ็บปวด โอเคค่ะ ก็วันนี้ไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อาจุมม่าด้วยนะคะ บ๊ายบาย โอเคต้องทำอะไรสักอย่าง
เลอมัน Strawberry เลย ดมเลย ไปขี้ก่อนนะ
ถ้ามีใครถามมาว่าเบื่อกันบ้างหรือยัง ฉันคงทำได้เพียงแค่ยิ้มบางๆต่อไปเท่านั้น ก็เป็นความลับที่รู้อยู่แค่เราสอง ว่าเธอยังน่ารักไม่ซ้ำเลยสักวัน